สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเข้าสลายกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าป้าเป้าโดนจับตัวไปแล้วจากกรณีกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าจัดกิจกรรม สิบเอ็ด สิงหาไล่ล่าทรราชและกลุ่มมวลชนม็อบ สิบเอ็ด สิงหาคาม็อบบีบแตรส่งเสียงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมโดยบรรยากาศภายในการจัดกิจกรรมได้มีการทุบศาลพระภูมิและจุดไฟเผาศาลพระภูมิที่บนถนนซึ่งภายหลังจุดไฟเผาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนได้เข้ามากระชับพื้นที่จนทำให้มวลชนแตกฮือกันผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการเข้ากระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนทางกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบ สิบเอ็ด สิงหาได้ใช้สีขว้างปาและสาดใส่เจ้าหน้าที่ซึ่งเหตุการณ์เป็นไปอย่างชุลมุนโดยทางตำรวจได้เข้าสลายการชุมนุมทันทีและสามารถจับกุมผู้ชุมนุมได้บางส่วนล่าสุดในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ในเบื้องต้นโดยตำรวจได้ยึดพื้นที่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิส่วนมวลชนที่เหลือทยอยสลายตัวออกไปขณะที่การจราจรก่อนหน้านี้ถูกปิดเนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมลงไปทำกิจกรรมบนพื้นผิวจราจรล่าสุดเริ่มปล่อยรถบ้างแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนยังคุมเชิงอยู่บนถนนโดยนอกจากนี้นั้นทางเพจ The Bottom Blues ได้มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกว่าป้าเป้าโดนจับตัวไปแล้วมีนอกเครื่องแบบใส่หมวกสีเขียวชัดเจนมากเพราะหลังเข้ามาสร้างสถานการณ์เขาได้วิ่งหนีเข้าไปหลบหลังโล่คอฟอโดยคอฟอเปิดโล่ต้อนรับในทันทีและผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อว่าอิทธิพัฒน์พินรโรจน์รายงานสถานการณ์ล่าสุดว่าป้าเป้าได้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนจับตัวไปขณะกลุ่มชุมนุมกำลังเคลื่อนขบวนสำหรับป้าเป้าขวัญใจชาวม็อบสามนิ้วที่ได้เข้าร่วมชุมนุมในวันนี้โดยก่อนถูกจับกุมตัวได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์โพสต์คลิปป้าเป้าพร้อมระบุว่าที่ยายมายายก็ต้องสู้เพื่อปกป้องเด็กๆเพื่อให้กำลังใจน้องๆเพื่อให้เด็กอบอุ่นใจยายแก่แล้วก็ยังมาไม่พอยายยังซื้อนู่นซื้อนี่เลี้ยงยายมีตังเท่าไหร่ก็ซื้อถ้าตอนนี้ไม่สู้จะเอาแรงที่ไหนไปต่อสู้ออกมาแล้วเราจะได้ประเทศคืนมาสลิมเอ๋ยดูเอาไว้จำเอาไว้นะเป้าไม่ได้เป็นศัตรูกับพวกคุณช่วยคิดบ้างเด็กรู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งสิ่งไหนชั่วเขาเก่งกว่าพวกคุณที่ความคิดมีแต่ถอยหลังท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ